สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็พามาดูไม้มงคลนะคะ ดอกของไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่า ว่านกุมารทอง หรือว่านแสงอาทิตย์ ว่านดวงอาทิตย์นะคะ ตอนนี้ในชุดใหม่นะคะ เริ่มออกดอกอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตรึมๆเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะนี่ค่ะ พระพรึงดอกขาวนะคะ ปีนี้ออกดอกทั้งปีเลยนะคะ ส่วนก้านเก่านะคะ นี่ก้านที่สอง ส่วนอันนี้แห้งแล้วนะคะ ก้านที่สามอันนี้ก้านที่สามออกใหม่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะได้รอชมดอกกันอีกครั้งนะคะ <coughs> ส่วนต้นของเขานะคะนี่ค่ะ ก็จะสูงประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นดอกของกวักแม่ทองใบนะคะ นี่ค่ะ ให้คอยสังเกตให้ดีๆนะคะ เพื่อนๆหลายคนจะสับสนกับการที่เห็นดอกนะคะ เห็นดอกเห็นใบต้องดูด้วยนะคะว่าเกสรแบบไหนกลีบดอกแบบไหนนะคะ อันนี้ก็คือกวักแม่ทองใบโบราณนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ยังมีนะคะนี่ค่ะ ว่านกุมารทองนะคะ ดอกสวยๆแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ลำต้นเขาก็ออกขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ดอกเพิ่งจะออกนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็อลังการงานสร้างเลยนะคะนี่ค่ะ ดอกของ กวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะนี่ค่ะ ทั้งสองต้นสองกระถางเลยนะคะ ตอนนี้ก็ออกดอก หอมกลิ่นอ่อนๆฟุ้งกระจายกระจรไปทั่วเลยนะคะ หอมหวานเย็นนะคะ สดชื่นมากๆเลยนะคะ ถึงกลิ่นเขาจะไม่แรง แต่ก็เรียกว่าหอมชื่นใจมากๆเลยนะคะ ยามลมโชยมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือกวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ เป็นไม้มงคลโบราณอีกชนิดหนึ่ง วันนี้ก็ เลิกงามยามดีอุ้ย มีเพลี้ยลงด้วยเหรอ มีหนอนกินด้วยเหรอ โอ้ย มีหนอนกินด้วย หนอนเจาะเข้าไปกินในดอกซะแล้ว อะไรจะขนาดนาดเนี่ย วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาชมไม้มงคล หลายๆชนิดนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือต้นเข้าพรรษานะคะ เอ๊ะมีอะไร ลายๆ ต้นเข้าพรรษาดอก สีขาวนะคะนี่ค่ะ ดูช่อดอกนี้นะคะ รูปร่างคล้ายๆหงส์เลยนะคะ เขาจึงมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า ต้นหงเหินนะคะ ส่วนตรงนี้ก็ นี่ค่ะ เป็นหงส์สีเหลืองนะคะสีเหลืองทองเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ออกหลายช่อดอกเลยนะคะ อันนี้ก็คือต้นเข้าพรรษาหรือว่าหงเหินดอกสีเหลืองนะคะ สีเหลืองทองเลยนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมไม้มงคล หลายๆชนิดนะคะ อันนี้สีขาวนะคะสวยมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมไม้มงคลหลายๆชนิด เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่นิยม ปลูกไม้มงคลนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ